สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผมมาติดปั๊มน้ำนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับผม เป็นงานธรรมดานะครับ อันนี้น้ำนะครับเข้าสระนะครับผม เป็นโคกหนองนานะครับ จุดที่หนึ่งครับผม เข้าน้ำ1 นิ้วนะครับ โน่นนะครับผมมากับทีมงาน3คน นะครับ อันนี้เลยนะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ สูบมาแต่ข้างล่างนะครับผม ปั๊มจะอยู่ข้างล่างนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมอเนกโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้เพิ่งได้งานเดียวนะครับผม นี่ นะครับเป็นโคกหนองนา นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ กำลังจะไปต่อชุดที่2ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ 0807281044 ครับผม